โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ทุกคน นี่ โอ้ปลาปากตัวใหญ่พอดีปิ้งนะทุกคนนะท่านนี้ โอ้ยเกลือลงไป เอากราบทักทายสบายดีสวัสดีครับผม ปบปอกันเข้าเรื่องว่าพี่น้องพวกไปสักคนสักคนกับบ่าวคำสูนนะ วันนี้บ่าวคำสูนก็ ออกมาเฮ็ดงานคือเก่าทุกคนเลย <laughs> วันนี้ออกมาเฮ็ดงานนะวันนี้ เฮ็ดงานอยู่ไฮ่อยู่นาทุกคนเฮ็ดงานเลี้ยงมาเนี่ย เลี้ยงงู รับจอบเลี้ยงงูนะวันนี้ มาเลี้ยงงูแล้วก็ อัน สีลงไป นั้นพร้อมไปตกปลาเขานะตกปลาอยู่เซ่นี่ทุกคนหรือว่าคิดเบ็ดบ่าวคำสูนเรียกว่าคิดเบ็ดนะ เอาเหยื่อ เหยื่อปลากดคือเก่าเอามันสิมานปลากดหรือว่ามันสิมานปลานะ เธอก่อนนะบ่าวคำสูนได้โตบักไงทุกคนเลย ลงไปคิดนะเหยื่อปลากดแต่ว่าได้ในปลาปากตัวบักไงทุกคนเกือบรั่วพอละมาเฮ็ดกอยกินนะแต่ว่ามื้อนี้มามามื้อนี้ สิลงไป คิดอีกรอบนึงมันสิมานอยู่บ่รอบนี้นะทุกคน โอเคมื้อนี้ก็สิมาเอาเฟืองให้โง่ทุกคนเลย โง่โง่บ่าวคำสูนกะ ห้าตัว เวลาทุกคนเลยงูเขาเจ้านำเลย งูเขาเจ้าเขาเลี้ยงนำเลยนะ เฮ็ด เบิดแล้วมันหมดหญ้าเลยทุกคนนั่นเดินกัน มีแต่เพิ่งเงินเพิ่งปั้นข้าวนี่นะเฮ้ยมันกินนะ ครบอยู่บ่ ครบอยู่ รอบ <laughs> เธอก่อนนะมันออกไปกินหาออกไปนอกครัวหากินข้าวเขา อ่ะโอเคทุกคน วันนี้ก็จะลงไปเซ่นะวันนี้นะ ลงไปเซ่ลงไปหานั้นก่อนคิดเบ็ดก่อน บ่ฮู้ว่ามันสิมานหรือบ่วันนี้สิมานตัวใหญ่หรือบ่นะ อ่ะมาลุ้นนำกันทุกคนหมายเก่าหมายเดิมเฮานะ สิมานอยู่บ่ ไกลๆโลด ปอนี่ทุกคนปลานะ เป็นเพนไปโว้ย ปอตัว โอ้ ปอ ปลาปุกปลากระบอก โอ้เดี๋ยวมองลงมาซื้อนะ ซื้อมองเอาทุกคนเลย ยังมองเอานะ เดี๋ยวบอกกับสูจะเอามองลงมายังนะ นี่ยังไว้นี่ ตัดไปหันนะทุกคน ได้กินย้อนแบบนี้นะ เสือมองนำนะอย่างนี้ นี่มองอะไรกัน ป้าปลากันบอลเชียวอยู่ ป้าป่ามันเที่ยวไปเที่ยวมาเป็นเพศทุกคนเลย ถ้าได้แห่มาคว้างนี่ เป็นหมู่อยู่ เดี๋ยวจะเอาหมองลงมาย่างนะ ย่างมองนะจิน่าจะได้กินอยู่ยังย่างมองนะแต่ว่าเปะเบ็ดมันบุกินนะเบ็ดนะ ปลามันเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ อ่ะโอเคทุกคน วันนี้เซียน เสื้อมองเอานะ ย่างมองเอา พอปลามันบุกินเบ็ดทุกคนเลย ย่างมองเอาเห็นปลามันลอยไปลอยมาอยู่ ปลาปุกปลาอันนั้นนะปลากระบอกนะ เดี๋ยวยังเงิน ตัดลอยมานี่นะ ตัดเล็บแค่มานี่ทุกคนเลยน้ำมันจึง ยังยังตัวนี้ไปวะ อ๋อมันพูดเลย ดังไฟท่าก่อนทุกคน ดังไฟท่าปลาถือหมองก่อนนะ บ่ฮู้ว่ามันสิถึกหรือบ่ได้ ดังไฟไปก่อน มีลุ้นในงานนี่นะเห็นปลา เห็นปลาเป็นแผ่นเป็นแผ่นโย่บ่ถึกมันก็บ่แม่นแล้ว มันต้องถึกนะมื้อนี้นะ ดังไฟปิ้งปลาคักๆ ฟืนกระเปะนะทุกคน ฝนตกสองสามมื้อละ บ่เลิกเกี่ยวข้าวยามนี่โอ้ ฟืนก็บ่ทัน โอ้เฟื่องกับเฟื่องเป๊ะ ดังยากหน่อยนึง มาสามสิบปิ้งปลาวันนี้พี่น้องเลย อ่ะไผ่เฮากระดังแล้วล่ะ ไปทุกคนมานี่พร้อม ลงไปยามมองแล้วก็ หาปลามาปิ้งนะวันนี้นะ สิลงไปไล่พร้อมไล่ไล่ปลาพร้อมนะทุกคนไล่แล้วก็ ไล่ก็เฮาเฮายังยามนะไล่แบบ ไล่ให้มันเฮามองแล้วก็ยังยามบาดเดียวนะ มันสิหมานอยู่บ่ทุกคนสิได้ปลาปิ้งอยู่บ่วันนี้ ไปลุย อันนี้บอก มา มายามทุกคนมานี่ สิมานอยู่บ่ โอ้เรียบร้อย โอ้ปลาปากปลาปาก ตัวใหญ่ตัวใหญ่ทุกคนตัวใหญ่ นี่ โอ้ตัวเป็นใหญ่เลย มัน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  ดู โอ้ ตัวเป็นไงเป็นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อน โอ้ยามันรุดเลย นี่ โอ้ปลาปากตัวใหญ่พอดีปีกนะทุกคนนะทำนี้ อืม มัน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  นี่ โอ้ได้ปีกเลยทุกคน จัดไปหนึ่งโตหนึ่งโต มันมันมัน โอ้อีเลยทุกคน ปลายังนี่ โอ้ปลากินหญ้าปลากินหญ้า ปลากินหญ้าหมอ นี่นี่ โอ้ปลากินหญ้าอาลี แม่นบอก โอ้มาอีกแล้วนี่ โอ้ บนนี้มองขาดนะบนเนี้ย อันตัวใหญ่ มันมันมันทุกคนมัน นี่ เบ้อ โอ้ปลากิน ปลากินหญ้าน้อย นี่ ปลานี่ถ้ามันใหญ่นี่ซ้ำเกณฑ์นะ ปลาเนี่ย กอยครับ เห็ดกอยครับทุกคนเอาจัดไปสองตัวแล้ว เบิ่ง หึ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  โอ้เรียบร้อยอีกแล้วทุกคน ปลาป้าอีกแล้ว นี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ โอ้ ใหญ่ไหมวะ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ทุกคน นี่ ปลาปาก เบิ่ง สุดสุดพอดีเลย มีบ่แถวนี้ เบิด โอ้ พอดีได้สามตัวเนาะ ยามรอบแรกได้สามตัวทุกคนเลย พอดีปิ้งพอดีปิ้งพอดี นี่ นี่ ปลาป้า อันนี้ปลาเขาเจ้าเลี้ยงนะเนี่ยปลาเขาเจ้าแบบปล่อยอยู่ฝ่ายอยู่อย่างนะทุกคน เวลาน้ำท่วมนะมันลงมาปลาเนี่ย ปลาฝ่ายเขาเจ้า เขาแบบเขาเลี้ยงปลาเขาปล่อย น้ำท่วมหน้าน้ำท่วมฝ่ายนะมัน มันลงมาสิพี่ปลาเนี่ย ถ้ามันใหญ่เนี่ยก็โย ประมาณโตประมาณสามโลสองโลก็มีนะปลานี่ เอาวันนี้ก็มาปิ้งปลากันนะทุกคน นี่ ปลาเบ็ด <laughs> ปลาเบ็ดบ่ถึกนะ คือปลามอง โอ้กันหูแบบนี้เอามองลงไปย่างแต่เช้าพวกก็ได้หลายเติบเลยทุกคนเลย ปลากระสูน คิดแต่เบ็ด บ่มาน สามตัวพอดี ปีกหนึ่ง สามตัวใหญ่เลย นี่ ทาเกลือจังน้อยแซ่บ ปิ้งปลาต้อง ถ้าบ่ถ้าบ่ทาเกลือนี่โอ้บ่แซ่บนะทุกคน ปิ้งปลาทาเกลือ เอือบเกลือจังหน่อย นี่ โรยเกลือลงไป กับบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นา ฟังเสียงกระโลงงูกระโลงงูไปนำเสียงเคาะงูกระโลงงู ตรงเตงตรงเตงอยู่ทุกคนเลย หมุนนะ ชิวๆ อยู่หน้าวัดคำสูนมีแต่ตกต้นไม้ บรรยากาศก็สิครึมๆจังหน่อย ยามร้อนก็เย็นนะอยู่นี่นะ นี่ เรียบร้อยทุกคน อืม อืม อืมปิ้งปลาเฮากันทุกคน โอ้ยเผลอแป๊บเดียวไฟไหม้ซะแล้ว <laughs> เอาพอดีแซ่บนะทุกคนนะพอดีแซ่บซำนี้ นี่ ข้างนี้บ่ไหม้ข้างนี้ไหม้อะ โอ้ยย่างไปอัน อันนั้นแป๊บเดียว โอ้ย่างไปเบิ่งงูแป๊บเดียวมาไฟไหม้เลยทุกคนเลย โอ้ แจ่วก็ตำมาเรียบร้อย แจ่วปลาแดกนะ แจ่วปลาแดก กินกับปิ้งปลา กับข้าวเหนียวพร้อมทุกคนเลย มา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 ทุกคนมา กินข้าวแซ่บๆน้ำปลาคำสูนเด้อ กินข้าวเที่ยงทุกคนเลยบ่ายบ่ายสามโมงแล้วกินข้าวเที่ยงนะ งงหันไปหันมาอยู่ ปิ้งอ้อมโพนนะพี่น้องนะ ปิ้งปลาอ้อมโพนอ้อมเพอ้อมโพนนี่ โอ้ อ่าตวด จำกับแจ่ว แจ่วหัวร้อนหรือว่าแจ่ว มะกอกบ้านเฮา อืม สุดยอด ไก่ก็มากวนได้บ่นี่ไก่ก็อยากกินน้ำนะ อืม จำเจียวครับ อืม คำเขาใหญ่เลย จัดไป สุดยอด <laughs> บรรยากาศดี ปิ้งปลา มาเลี้ยงงูเลี้ยงควายถือว่าสุดยอดเลยทุกคนเลย แบบอาหารไม่ได้ซื้อนะ หากินแบบบ้านๆเท่า อืม คำเขาใหญ่ๆนี่ ขี่ป่าจักหน่อย ขมอำลำเข้ากันเลย เอา ก้อยก็แซ่บอีกแบบนึงนะทุกคน ปิ้งก็แซ่บอีกแบบนึง ปิ้งนี่ มันได้ฟีลแบบเฮากินแบบ คำเขาใหญ่ๆแล้วก็จำแจ่ว อืม สุดยอด <coughs> ปลานี่เนื้อมันจะ ออกสีหวานๆเนาะนัวนัวนัวกว่าปลากินหญ้านะ ปลาปลาตะเพียน แซ่บนะทุกคน อืม กินกับตะไคร้เลย ได้ฟีล ได้บรรยากาศดี สักสัก จำเจียวคักๆอืม อืม จงไว้ตัวใหญ่ตัวนึงนะ จงไว้เอามือลูกสาวเอามือสาวโบนัส อืม จงไว้ตัวใหญ่ตัวนึงทุกคน <coughs> มือหอดสาวโบนัสแล้ว แดดรัด พอได้ได้พอได้ตอนลูกสาว อืมตอนนี้ก็ค่ำแล้วทุกคนเลย สิได้อัน ผูกงูผูกอย่างแล้วบัดนี้ ผูกงูไว้แล้วก็เมื่อนะ งูก็ต้องได้ผูกมัน ทุกแม้เลยเพราะว่ายามนี้ มันหอมมันเข้าหอมเข้าไหม้เนี่ยมันออกตะโหเลย รอบก่อนจะไปหากินข้าวเขา อ่ะโอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มาวันนี้ก็ ขอฝากไว้ชำนี้ก่อนเด้อผมแม่พี่น้องผมไปทุกคนเนาะ อ่ะก็ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ เป็นกำลังใจให้บ่าวคำสูนนะก็อย่าลืมนะทุกคน ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตาม เพื่อกำลังใจบ่าวคำสูนให้คลิปต่อไปนี่เด้อสำหรับคลิปนี้ อ่ะบ๊ายบายทุกคนอยู่ดีมีแฮงทุกคนนะสบายดี